สวัสดีนะครับผม กลับมาพบกับช่อง Traveler อีกแล้วนะครับผม ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะกลับมานะครับ แต่กิจกรรมมันเย้ายวนซะเหลือเกินนะครับผม
มาเย็นนี้ด่าผมทำไม
ฮันแน่ชอบเร่งเครื่องเหรอ
กิจกรรมวันนี้คือ เราจะกลายเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยน้องอลิสนั่นเองนะครับผม
อลิสฟิตจุงเบย
แล้วก็ก่อนที่จะไปสุ่มกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้ผมเนาะ เอาล่ะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดกิจกรรมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับ วันนี้เราจะมาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเพื่อปีนหอคอยไปช่วยน้องอลิสนั่นเองนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ด่านเนาะ ซึ่ง ก็จะมีประตูนะครับ การครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มที่ 9 แล้วก็ราคาก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ของรางวัลเนี่ยนะครับ ก็จะมีแตกต่างกันไปในแต่ละชั้นเนาะ ประตูเนี่ย ก็จะมีเพิ่มขึ้นไปในแต่ละด่านเหมือนกัน ก็จะมี 3 ประตู 5 ประตู แล้วก็ 7 ประตูนะครับ เท่าที่ผมอ่านมาเนาะ ซึ่ง <laughs> วันนี้นะครับ ผมก็จะมา ช่วยน้องอลิสเองนะครับ รอก่อนนะน้องอลิส พี่จะไปช่วยเดี๋ยวนี้ละ ผมมีงบอยู่ที่ 970 คูปองนะครับ เฮ้ยจริงผมก็เหนื่อยนะครับเนี่ย เพราะว่าผมตั้งใจจะเก็บไว้ซื้อ skin นาครอสนะครับ Dimension Breaker นะครับ ที่กำลังจะมา แต่ ผมต้องทำเพื่อคนดูครับ มีน้องคนหนึ่งเขาได้ขอมานะครับ เขาได้ถามผมในคอมเมนต์ว่าจะสุ่มหรือไม่ ตอนแรกผมก็จะไม่สุ่มนะครับ แต่เราต้องทำอะจะได้มีคลิปลงเนาะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ผมก็อยากได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ไป เราจัดกันก่อนเลยดีครับ ประตูแรกจัดไป เราไปตรงกลางครับ ไม่ต้องแสดงข้อความอีกนะครับ เราจะได้ไปรัวๆไป เอ้า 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 โอ้โห กลิ่นไม่เกลือมาแล้ว กลิ่นตอนนี้ไม่ได้กลิ่นเกลือเลยครับ ด่านแรกดอกเดียวออกเลยนะครับผม จัดไป รางวัลเลเวล 1เราได้แล้ว กล่อง skin 100% นะครับผม รับเลย ไปเลเวล 2กันเลยดีกว่านะครับ เอาตรงกลางเนาะ อ๋อเจอคิงแน็ก ตรงกลางไม่ได้นะครับ ไปซ้ายไปขวาดีหรือว่าไปด้านล่างดีนะครับไปล่างขวาดีกว่าไป คลิกแน็กอีกแล้วนะครับผมโอ้ เจ็บเหลือเกินคูปองเราเริ่มหายไปแล้วนะครับอีกทีนึงมา โอ้คลิกแน็กอีกแล้วเจ็บ แต่ครั้งนี้ฟรีแล้วนะครับ ไปครับผม น่าช่วยอลิสสำเร็จแล้วนะครับ ป้า แล้วก็รับอีกอันนึงเลยนี่ตาอัญเชิญนักเรียนนะครับผม ฮ่าฮ่า เราจะไปต่อดีไหมครับผม <laughs> ไปสิครับรออะไรตรงนี้เลยครับไป คลิกแน็ก1ครับเราไม่ยอมแพ้ไปต่อครับคลิกแน็ก2อย่าไปยอมครับตรงกลางเลยครับคลิกแน็ก3อีกแล้ว คุณบอลไม่พอขอไปเติมแป๊บนะครับผม เอาละครับแล้วก็ไปเติมคูปองกันมาแล้วนะครับแล้วก็มีอยู่ที่ 1,085 คูปองนะครับเราต้องลุยต่อนะครับเพื่อจะได้ skin ของยีน่านะครับผมอยากได้เพราะผมยังไม่มี skin ของยีน่าเลยนะครับผมไป249คูปองคลิกแน็กอีกแล้วครั้งนี้ได้ฟรีนะครับ ลุยพาม โอ้เราต้องเหมาหมดจริงไหมเนี่ย ไม่หมดหรอก ไม่หมดนะครับผม โอ้โอ้พามมาลามพามมาลามพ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 ามมา ตึ๊ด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 อ่ะ เอาละครับแล้วก็รับของรางวัลกันเลยดีกว่านะครับผมตาอัญเชิญ skin Hospital Resident นะครับผม นะ แล้วก็ไปดูของรางวัลก่อนเลยดีกว่านะครับผมนี่ Event Reward บึมเลยนะครับ แล้วก็รับทั้งหมดเลยรัวๆครับผม เปิดก่อน ผมก็จะเลือกเป็นของยีน่านะครับผมรับไป นอระบำระบำชาวเกาะเอ้ยไพเราะสนอจับใจอ่ะไม่ใช่หลอกเล่นนะครับไปเราไปกันต่อดีกว่าครับ แล้วก็รับทั้งหมดรัวๆเลย ที่จะรับไปรับไป มา Butterfly แล้วกันนะครับ เนาะ หรือแอส หรือว่าเป็นแอสทริดดี ใช่ที่ผมชอบ Butterfly มากกว่านะเอา Butterfly แล้วกันนะครับป้าย Academy นะครับ แล้วก็รับทั้งหมดต่อเลยไปเรื่อยๆครับ เราก็ได้กล่อง 100% skin พิเศษมาแล้วนะครับ ผมเนี่ยภาวนาครับขอให้ได้ skin ของฟลอเรนติโนนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน skin ที่มีอยู่ในนี้เนาะ ขอให้ได้เถอะมา กดข้ามนะครับพัง
Surprise, motherfucker.
<laughs> ได้จริงๆด้วยครับผม วู้ วู้ หอมหอมนะ โอ้โห คำของผมเป็นจริงครับ สุดยอดครับผมไป หน้าลาเวนเดอร์แฟนตาซีนะครับผม วันนี้ โดยสรุปเราก็โดนกันไปประมาณพันนิดๆนะครับผม ก็ไม่นิดนะ <laughs> ก็ ทุกคนอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมอาจจะต้องมาเจอกับนาครอส แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็แสดงว่าผมตังหมดแล้ว นะครับ <laughs> เพลงแบกลงศพมาปัง ก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ